เป็นเจ้ามะขิน
มีคนมา
สวัสดีค่ะ หนูเนี่ยนะคะ ชื่อว่ามาคินแต่แบบ แอบชอบพี่มาคยอมาตั้งนานแล้วว่า เนี่ยวันเนี้ยมาคินแต่งตัวสวยๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกความรักกับพี่มาคยอสักหน่อย แต่ถ้าไปดุ่มๆมันจะ ไม่ได้ เราต้องแอบเข้าไป แต่ต้องเงียบๆนะคะ
ไอ้คนที่มันชอบมาหามึงทุกวันมันชื่ออะไรนะ
ชิวเอามากิน
โอ้โห ดีเป็นมึงนะเป็นกูนะกูจัดตั้งแต่วันแรกนะ
อย่าเลย
ภาพมันคือได้อะ
อย่าเอามาเลย
ทำไมอะ
เดี๋ยวพี่มันจะเตะมึงเอา
เฮ้ย
พี่มังคยอจ๋า มังขินเนี่ยคิดถึงพี่มังคยอมากเลยจ้า
คิดถึงต้องหอมแก้มมังคยอนะ
พูดขนาดนี้ก็ต้องหอมแล้วป่ะ
ต้องหอมด้วย ต้องจูบหน้าผากมังคยอด้วยนะ
อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ต้องจูบด้วยนะต้องจูบหน้าผากมังคยอ มังคยอเนี่ยรู้ไหมว่าตั้งแต่เกิดมามังคยอเนี่ยชอบให้คนเลียหูมากๆเลยนะ
ทำไมหรอ
ใช่อะสิ
ชอบมากเลยเหรอ
ชอบมากเลย
เฮ้ย หายไปเรียนแล้วหูกูแล้ว
ไปไหน
มึงนี่ก็จังไรได้เด็กเหี้ย น้องแท้ๆแทนที่จะห้ามมัน
มึงก็พี่มันไม่ห้ามมันแหละ
กูกำลังเพลิดเพลิน
ไม่ห้ามเลย
จะห้ามอะไรจะกอดไม่ดูหาใคร
มาพี่มาขยอนมันมาอยู่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ก็มาที่ของฉันนั่งอยู่ทุกวันมันก็ยอมอยู่ฝั่งโน้น
นี่มาขินจะบอกให้นะ
ยังเด็กอยู่ในขนน้อยเชียว
ขนอะไร
นี่ขนที่ตัวเนี่ย
อ๋อ
มันยังไม่มีตังค์เยอะสิมันจัดไม่เยอะเฮ้ย พี่จะเล็งรู้นี่โดนนะ
อย่าชี้
โดนดิ
พี่จะเล็งรู้โดนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
พี่จะเลงห้ามให้พี่ออกไปโดยเด็ดขาดออกจากบ้านแล้วก็ห้ามให้ใครนอกบ้านเข้ามาหาพี่เด็ดขาดนี่แอบปีนเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ รู้ได้ยังไงอ่ะ
โอ้โหแล้วปีนเข้ามาได้ไงรู้ว่ามีอะไรแหลมๆเยอะแยะ ไม่เขียวเลยบ้างไหมเนี่ย
เกี่ยวอะไรล่ะ
เนี่ยขาดครึ่งหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
นั่นไง กระโปรงขาดแล้วเห็นไหมเนี่ย
มันเป็นสไตล์
มีอะไรฮะ
นี่พี่มังคยอ
ฝากด้วยแม่เมื่อตอน 4-5 ปีที่แล้วเป็นไง ตัวยังเล็กๆอยู่เลย
ใช่
ตีนยังเท่าฝาหอยอยู่เลย
โอ้โหตอนนี้หอยเท่าฝาบ้านแล้ว
ว้าว กูคุยกับน้องกูสองคน
มาเคลียร์ไปสิ
ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักที่ให้สองเทพบุตรสุดที่รัก
เดี๋ยว
รับบทเป็นที่แรกจะเป็นนางเอกนะครับผมแต่ทีนี้
นี่ชีวิตจริงก็ตอแหลไง
อ้าวไม่ได้ ว่าหนูอย่างนี้ได้ยังไงอะ
พี่จะพูดถึงหมายถึงว่าเป็นคนแบบว่ากล้าแสดงออกอะแต่พี่นึกคำไม่ถูก
อ๋อ
ขอโทษทีพี่ขอโทษ
คือจริงๆอยากจะให้เล่นเป็นนางเอกแต่ด้วยความที่น้องสาวของผมเนี่ยเขาอยากจะแสดงบทเป็นแบบว่านางน่ารักน่ารักเพราะนิสัยเขาเป็นเด็กน่ารักครับก็เลยอยากให้เล่นบทนี้ก่อนและอีกหน่อยก็จะเป็นนางเอกนะครับผมให้เป็นนางเอก
เป็น ดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูมันเล่นดิ เดี๋ยวแกก็จะรู้ว่ามันควรเป็นตัวอะไร เดี๋ยวดูมันเล่นเลย ไอพ่อก็ชอบแล้วนั่งยิ้มทุกงานอ่ะ ชอบให้ลูกเป็นแบบเนี้ย
อะไรพี่นายจะสื่ออะไร
เอ้าจะบอกว่าพ่อชอบหนูเล่นดี
อ๋อ
เอาลูกเอาท้าให้คนเขาดูสิ
อายุอะไหรลูกปีนี้อายุอะไหรแล้ว
17
โอ้โหที่หมายกำลังฉุนเลยมึงเอ้ย แหม
จุดอะไร
มึงอย่ากูคุยกับน้อง
เนื้อตัวมันไง
กูก็รู้แต่กูขอคุยกับน้องกูก่อน
เอาเนี่ย
อายุไหรแล้ว
17
กฎเหล็กของพี่ห้ามว่าไง
มีอยู่3ข้อ
มีอะไรบ้างบอกไป
1ห้ามมีแฟนก่อนอายุ18
นี่ผมเป็นคนสั่งน้อง
แล้วพอหลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วแต่ แล้วก็
กูบอกให้บอกกูบอกให้บอกกฎกูไม่ได้บอก
เดี๋ยวก่อนนะมันบอกว่าห้ามมีก่อนอายุ 18 ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ก่อนอายุ 18
17
ไอ้ตัดกูมีหวังแล้วเหี้ย100 ปีไอ้แม่100 ปีไว้พวกเรา
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวพอมัน19พวกเราแม่งจัดปาร์ตี้มุสลิมเลย
โอ้ยเหี้ยน้องกู เอามาถามเสียหายเสียตัวแท้ๆ
แล้วก็เรื่องยา
ยาเสพติด
ใช่
ไม่ได้
แล้วก็อย่าเป็นคน
อย่าเป็นคนทำไม
ดักทอง
อ๋อคือยังไง คนเราเนี่ยวันหนึ่งไม่มีตังค์มาเอาทองไปไว้เนี่ยมันต้องต่อดอกกันนะ
ไม่ใช่หมายถึงนกสองหัว พูดคนนั้นคนนี้ที
อ๋ออย่าไปพูดคนทะเลาะกัน
เสี่ยมกัน
เยี่ยมการให้คนอันนี้ไม่ได้อยู่ในสังคมไม่ได้
ไอ้ข้อ3ไม่ทำหรอก
อ่า
ข้อ2เนี่ยเป็นไปไม่ได้แต่ข้อแรกมึงระวังไปเถอะ
อ่า
หลัง18เนี่ยกูว่าเอา
เดี๋ยวพี่ที่พี่ตั้งกฎข้อแรกไว้เนี่ยเพราะว่าพี่เห็นภาพมาแล้ว เพราะว่าลูกพี่นายอายุ14มีผัวไปแล้ว
ไม่ นี่ไม่รู้จริงลูกกูมีแต่อายุ12กูก็ติดต่อให้ด้วย
โอ้
ไอ้เหี้ยคนข้างบ้านแบบสนิทกันวิ่งเล่นกันทุกวันแล้วก็ไอ้ดูทำให้ดูที่เป็นยังไงอ่ะ เด็กไม่อายพี่สักหน่อยเลย
ส่งเสริมเลยอ่ะ
มึงที่มันเลวเลยยำจริงๆนะพี่นาย
พี่มังคยอ
ว่าไงมาขินไปได้แล้วพี่
เอ้า พี่จะมาไล่ฉันอย่างนี้ไม่ได้ ฉันรักพี่
แต่พี่ไม่ได้รักเจ้านะมาขิน
เนี่ยอย่างเงี้ยแกจะให้มันเป็นนางเอกเหรอ
เป็นในบทบาท
กูเห็นอยู่หลังเวทีมึงก็ทำเงี้ย กับไอ้โดนัทสองคนนะ
เอาอย่าเอาเรื่องหลังลงมาพูดสิ
ไม่หนูทำคนเดียวกันแต่โดนัทมันยืนมองนี่น้องทำอะไรเนี่ย
อ๋อ โอเค
มึงเลยนะ
เอ้า น้องมายืนดูอยู่ไงบอกพี่
ล้าวลานบ้านกู
พี่มังคยอถ้าพี่ไม่รักฉันจะปั๊มแล้วนะ
ว่าไง ถ้าปั้มได้ก็ลองดู
ให้เธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านนั้น แวบแรกที่เข้าไปมันเข้าใจมันแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวและลงอะไรอย่างแรง
โอ้โห
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปหาแต่แรกว่าเธอว่าแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแลกกันอยู่ก่อน แต่ตอนนี้ ฉันน่าคุยกับเธอเพียงเธอคนเดียวนะรู้ไหม ทำไมยอมแลกใจและลงให้เธอไปทันใดที่มีเธอเท่านั้น
เอาโอเค
เอาเธอแค่คนเดียว
เอา เฮ้ยดีเลยโอเคเลยกูคิดอยู่แล้วว่าพวกมึงต้องเป็นคนเอาพี่เอาน้อง กูคิดอยู่แล้วเชียวแต่งหน้ากับส่งสายตาให้กันโอ้ยเด็กจังไร น้องแท้ๆเต้นให้ใคร
กูเต้นให้น้องกู กูเต้นให้น้องกู
มึงเต้นให้มันแต่มันจะให้มึงเลยนะเมื่อกี้
แล้วมึงทำแบบนี้ได้ไหม
มันไม่ได้
ทำมันไม่ได้งั้นมึงมาเป็นแทนกูเอ้า
มึงพูดอะไรนะ
มึงมาเป็นแทนกู
ไอ้บ้าพูดยี่ได้ไงวะปัดพ่อกูเป็นพี่มันด้วย
มึงก็ไม่เคยเล่นใช่ไหมล่ะ
เอาเลยเอาจะตาย
เฮ้ยเธอนั้นเป็นลูกบ่าวบ้านไหนแวบแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง
นี่ ดีงามมาก
เฮ้ยเธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหน
พี่
ทำให้ฉันหวั่นไหวและลงอะไร
ไม่ได้เลยสงสัยเด็กไม่อิน มันเบา
เอาแรงๆลูกเอาให้สุดเลยเอาให้สุดตัวเลยให้สุดตัวเลย
มันไม่อิน
ให้แบบว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราแล้วทำให้มันสุดเลยงานวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ไม่ต้องนั่งก็ได้ยืนก็ได้ พี่ชอบแบบคนเสมอตัว
เฮ้ยเธอนั้นเป็นลูกสาวบ้านเล็กวันแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างแรง เฮ้ยเธอไม่รู้มาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวและลงอะไรอย่างแรง
แรงแรงแรง
ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไม่ทันมันเล่นตัวมาได้แต่มันก็เร็วเกินไป
กูเห็นหน้าน้องมึง หน้าแม่มึงลอยมาเลยว่ะ กูทำไม่ได้เลยนะ หน้ายีหนึ่งลอยมา ใจไม่ดีว่ะ
ทำไม หนูสาไปศัลยกรรมเพื่อไม่ให้เหมือนแม่
อะไรนะ
หนูสาไปศัลยกรรมเพื่อไม่ให้เหมือนแม่
ทุบให้ตายไงก็เหมือนแม่เลย
พี่นายเขาชอบเพลงแขก
พี่เนี่ยเขาไปเอามาจากไหนกูชอบเพลงแขก มึงคิดว่ากูมาอยู่วัดแขกมาเนี่ย
เอโอซิตี้ เอาหน้าฮีโนเนเก โนเนเก กาบา เอริกาดิโนเนเก อันนี้มาดูกระป๋องอันนี้มาดูกระป๋องอันนี้มาดูกระป๋อง
สโน
อะไร
เด็ก17รู้จักลูกกระโปรงเฉย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวคุย
ไอ้เหี้ยมันพูดอ่ะ
ขอคุยกับน้องก่อนคุยกับน้องก่อนใครเขาสอนมาเนี่ยนี่มึงทะลึ่งมาเนี่ยฮะ
พี่แน็กกำลังจะเข้าใจหนูผิดนะ
เข้าใจผิดอะไร
พี่ตีความหมายหนูต่ำเกินไปนะ
มันคืออะไรเมื่อกี้อะไรอันนี้มันลูกกระปกอะไร
อันนี้มันดูก็พวกภาษาแขกไง
ว่าไง
แบบหน้าตาดี
อ๋อไอ้นี่
เป็นพี่นายหน้าตาดี
มันลูกกระปก
อ่ะ
ไอ้นี่มันลูกกระปก
หน้าตาดี
อ๋อ
นี่คือลูกกระโปรง
ใช่
นี่กระโปรงใหญ่ขนาดนี้แต่เกี้ยวขนาดไหนเนี่ย
มึงจะเรื่องไหมเนี่ย มึงจะเรื่อง
เอากระโปรงกระโปรงอะ
กระโปรงที่แปลว่าหน้าตาดี
เอาละ
ใช่
เอาแล้วถ้าเกิดมัน แบบไม่หล่ออะ ไม่หล่อต้องอะไรวะ
สอนไปสอนเลย
มันคืออะไรวะที่แบบเอ๊ะหน้าไม่หล่อ
นาโฮนาโฮ
หน้าโฮ
นาโฮนี่คือไม่รอนาโฮนี่คือไม่รอ
หน้าโฮซินาฮี
นาโฮนี่คือไม่รอซินาฮี
หน้าโฮซินาฮี
นาโฮซินาฮี นามึงนาฮี ไม่รู้กระปอก
ไอ้ที่อยู่กับตระกูลมึงนี่หน้ากูเปลี่ยนไปหลายลูกมากเลย นี่คือผู้สนับสนุน ครอบครัว NR นี่ไปนอนทับอะไรมาสีผมเปลี่ยนขนาดนี้
นี่มีอะไรจะคุยกับพี่อีกไหม
พี่ที่ชอบเธอ
ไม่ใช่มึง
ไอ้ บทหนูไม่ได้
ไม่รู้เห็นยืนอยู่ข้าง
แป๊บเดียวแค่ดู
ไม่เลิกเว้ย
ก็ทำให้รู้ว่าเธอนั้นโดนใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะมีความไว้กูมันดี ไปเลยเหรอ
ไป
ไป
กูบอกแล้วกูมัวชักช้าร้องเพลงนั่นแหละ